ก็รู้สึกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่จะจดจำไปตลอดชีวิตเลยครับผม
ผมก็ดีใจมากๆครับที่โชว์ออกมาดี แล้วผมก็เต็มที่กับโชว์นี้จริงๆครับ
ครั้งแรกของพวกเราเลยเนาะ
ใช่ครั้งแรกเลย
on stage จริงๆอ่ะแบบภูมิใจมากๆ
happy มากครับที่ได้ทำสิ่งที่พวกเราซ้อมมาตลอดระยะเวลาเกือบเดือนครับ
ไม่เคยโชว์แล้วมีคนมาดูเรามากขนาดนี้ครับตื้นตันแบบบอกไม่ถูกเลยครับ
รู้สึกท้าทายแล้วก็สนุกมากครับ ความฝันของผมกำลังเริ่มมาแล้วครับ
ตื่นเต้นมากครับ ไม่คิดว่าจะเจอแบบคนเยอะขนาดนี้ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอ
รู้สึกว่า performance ในครั้งนี้ทุกคนทำออกได้เต็มที่ในทุกๆโชว์เลยนะครับผม
มันตื้นตันนะครับ ก็นั่งดีใจกันบางคนก็มีร้องไห้กันอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เปรียบเสมือนเป็นก้าวแรกของพวกเราครับที่ได้ขึ้น stage จริงๆ แล้วก็ได้ลงสนามจริงๆครับผม
รู้สึกดีมากที่เราได้ถึงจุดนี้จริงๆครับ
ผมรู้สึกตื้นตันใจครับ รู้สึกมันหายเหนื่อยครับ ที่เราแบบพยายามกันมาแบบพอเราได้ยินแบบเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงเพลงได้ยินทุกอย่างรวมกันนะครับมันรู้สึกดีมากเลยครับ
มันไม่ง่ายเลยที่แบบว่า 27 คนให้มันแบบพร้อมกันได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สุดท้ายก็
เราก็ทำได้
ทำได้
รู้สึกดีใจมากครับที่แบบโชว์มันออกมาดีมากๆครับ
ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
จาก Project
Alpha
สัปดาห์แรกของ Project Alpha
โคตรดีโคตรสนุก
ไอดอลที่ดีมันต้องอย่างเงี้ย
อ้าปากค้างอย่างเดียวเลย
พี่รู้สึกว่าพี่นั่งดูศิลปินอยู่
วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25
ผมเห็นราชมังคลาอยู่หน้าน้องแล้วอะ